สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับพบกับ Monster Hunter Wilds part ที่
Hunter, are you ready to go look for Arkveld?
9 หรือ 8 นี่แหละ ลืมอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า โทษทีนะครับผม
Do you really think Arkveld is just like any other monster now?
คิดว่าอาร์คเวลจะเป็นเหมือน monster ตัวอื่นหรือยังอ่ะ
Not sure. It's too soon to say.
ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน มันยัง เร็วเกิน ไปที่จะบอก
But that's why we're going, to find out.
ได้ แต่นั่นแหละคือทำมาที่เราต้องไป
Come on, Nata.
ดูว่ามัน
Let's go finish what we started.
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
Right.
ไปกันเถอะนะตา เราไปจัดการกับสิ่งที่เราเริ่ม เอาไว้กันนะ
To the lower stratum.
ไปสู่จุดที่ต่ำที่สุดเลยนะ Broken Chain อุ้ย เอาดาบคู่ไปหวดมันว่ะ
Hunter, I've been thinking a lot about the Keepers and the Guardians.
Hunter ผมคิด มาเยอะเลยครับว่า The Keeper แล้วก็ Guardian อะ
The Wyvern milk kept the Guardians asleep in their cocoons, chained up.
Wyvern Milk มันทำให้พวก Guardian หลับอยู่
But the Keepers have been chained too,
ใน cocoon คืออะไรวะ น่าจะไข่ปะ
by the duty we've upheld for 1,000 years.
งานของเรามาเป็นพันๆปี
And Arkveld came
แล้ว
and broke it all apart.
ที่เราขังพวกมันเอาไว้
But it freed itself with its own strength.
The Guardian มันก็
It even learned to eat.
เลย ฮะ
It didn't care how it was created.
มันหนี ออกมาด้วยกำลังของมันเองแล้ว
It just wanted to be free, to live.
ก็หาแดกไป เรื่อยเลย
This journey has made me something more.
มันก็อาจจะอยากได้ อิสระ เพื่อใช้ชีวิตละมั้งครับ
I've seen vast sands, lush forests,
ผมไม่เห็นทรายเห็นป่าเห็นผู้คน
people, life.
เห็นนม เอ้ย เ ห็นชีวิต
Arkveld and I are the same.
อาร์คเวลอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้นะครับ
Broke the chains that were holding me and my people back.
เหมือนมีโซ่ตรวนมาตรึง
I'm sure of it.
ตัวเราเอาไว้นะครับ ผมชัวร์เลยว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ อะไรอะ smoke bomb เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไปเลยดิเอ๊ะขอเก็บของเก็บไม่ได้ ทีหลังแล้วกันนะ นี่อันนี้มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น monster
Getting that funny feeling.
อยู่ข้างในปะแล้วก็กลายเป็นพลังงานปะเฮ้ย แต่ฮะรู้ไหมว่านั่นคืออะไรอ่ะ น่าจะ เป็น
I think it's blood.
คิดว่ามันคือเลือดนะ เลือดอะไรสีฟ้าวะ เลือด monster ตัวไหนวะเนี่ย เฮ้ย กูยังไม่ได้สู้กับอาร์คเวลอีกเหรอ สู้ตัวอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าผมใกล้จะจบเนื้อเรื่องหรือยังอ่ะแต่พูดเรื่องพูดดังไม่ได้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมึงมาเล่นตอนมืดทำไมอ่ะผมทำงานกะดึกไง สัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่
I don't like this place at all.
แล้ว ก็เลยนั่นแหละ อยู่เวลานี้ ตอนนี้เวลาประมาณจะตี 4นะ ฮะ แต่ว่าไปภาคนี้มันไม่มี Elder Dragon หรอทั้งนั้นเราก็จับมันได้ทุกตัวเลยดิอาวุธผมยังเป็นใช้แบบเดิมนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มไม่ได้ไปอะไรเพิ่มนะ เล่นแบบเนื้อเรื่องแบบรัวๆเลยขอเฮ้ยนี่มันศพอุ้ยแม่งศพไก่เต็มเลย เอาว่า <laughs> ชอบตรงที่มีแบบสมุดเล็กๆติดห้อยไว้
Some are rotting.
บางอันมันเน่าแล้ว
Some fresh.
บางอันก็เพิ่งจะ
Did it
ยังสดๆอยู่เลย
all of them?
นี่มันทั้งหมดเลยเหรอ ไก่ KFC วิงแซบอ๋อนี่ไง แม่งแดกยับเลย นั่นไง มันก็น่าจะเป็นแบบอะไรสักอย่างที่ทำให้บ้าคลั่งเลยมั้งเออ
Why?
แม่งแดกยับเลยทำไมกัน เฮ้ย
This isn't predatory behavior.
หน้าตาอย่านมด้วย
It's destructive.
นั่นมันเป็นพฤติกรรม ของนักล่าชัด
We can't let this go on.
ๆเราปล่อยสิ่งนี้ไปไม่ได้
There's no other way.
เงินคงไม่มีทางอื่น
What do you mean?
คุณยังไม่ได้นอนเลยนะฮันเตอร์คุณหมายความว่าไง
I'm sorry.
โทษทีนาตากูฆ่ามากี่ตัวแล้ว
Has become a threat to the continued existence of this ecosystem.
มึงมาสงสารตอนนี้อาร์คเวลมันจะทำให้
Must be put down.
system ทุกอย่างมันพังทลายลง
No.
เราต้องจัดการมันไม่นะครับไม่
Please. Please!
Nata.
นาตะ กูจะฆ่า และหลังจาก
If anyone should be angry, it's me.
นี้กูต้องไปฟาร์มกูต้องฆ่ายับยับ
And I hate that it happened.
ผมไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลย
But this is the first thing it ever got to decide for itself.
นี่มันคือสิ่งแรกที่มัน
To be free.
ได้แบบเลือกที่จะเป็นนะ ครับ
To live strong.
ครั้งแรกในชีวิตของมัน เพื่ออิสระ ที่แข็งแรงขึ้นได้โปรด
Please. Do this.
อย่าทำมันเลย
Begging you.
ผมขอร้องแหละ หน้าต่างไม่เห็นนะฮะมันแดกอร่อยเลยเนี่ย โอ้หน้าตา
It can't control itself.
มันควบคุมตัวเองไม่ ได้
The path we must take is clear.
เส้นทางที่เรา ต้องไปมันเคลียร์แล้ว
For the continued preservation of this ecosystem,
เพื่อ ให้
the Guild authorizes you to slay the Guardian Arkveld.
ระบบ นิเวศมัน โอ้ย
Acknowledged.
รับทราบ เพื่อระบบนิเวศยังคงอยู่ต่อไป กิวขอสั่งให้ คุณจัดการอาร์คเวล
There has to be another way!
ผมชอบบ้านนี้ตรงที่แบบ
It finally got its chance to live!
มันอุตส่าห์ได้โอกาสใช้ชีวิตแล้ว นาตะมันเห็นแล้วไงว่าเราแบบแม่งงัดหมดทุกตัว มันก็เลยรู้ว่าเราคงฆ่าได้แน่นอน เย็ดเคแล้วเดินแบบอย่างเท่ ไม่เกรงกลัวเลยวะ อุ้ย โซ่ตรวน เท่โคตร โอ้
Arkveld's lost control.
อาร์คเวลมันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วมันกำลังจะ
It's gone berserk.
berserk
Guard down.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแต่ไม่น่าหมดเข้าไป มันชอบล็อก จอเองแล้ววะ โอ้โห โอ้เอ้า เมื่อกี้เราแดดไม่ทันเหรอวะ เฮ้ยขอบคุณมาก โอ้โห เสียจังหวะตอนที่มันล็อกจอแล้วโอ้ยโอ้โห เฮ้ยมันใจเย็นใจเย็น มันหัวเราเป็นขี้เลยวะ เย็นเลยพวก บังไข่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เคาน์เตอร์อะไรฮะฮะฮะ ซัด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  เคาน์เตอร์อีกรอบ เฮ้ยน้อง หยุดด้วย โอ้ยโอ้ยสลาคุ นี่สลาคุกูเบียวกูเบียวกูดูดมีมาเยอะ อย่าเลยเว้ย จะเอ้ย ต้องเอามือให้แตกก่อนนะ โอ้ยโอ้โห เอา โอ้โหมาแดงแป๊บเดียวโอเคถ้าโซ่ แซ่หวด แซ่หวดแล้วมันจะแดง เอาหันไปตีแมว เฮ้ยเอาเร็วไป เสร็จเร็วเว้ย ฮัทฮัทฮัทจะ damage ไม่โคตรกระโปงเลยวะอุ้ยอุ้ย เป็นไงพี่ฮะ เห็นว่าผมกลัวเหรอ มันโดนช็อตแล้ว เย้ ชิบหายแล้วเรามาข้างหลังมาด้วย ฮะ เจอดิเบลดแดน2 3โอ้โหมันดูโกรธแล้วอะ แล้วไงแล้วไงโกรธแล้วไงฮะ ฮะ โอ๊ยโอ๊ย มองไม่ค่อยเห็นเลยวะเฮ้ยโอ๊ยโอ้โหโดดไม่ทันเมื่อกี้เห็นแล้วนะ แต่ไม่ทัน อู้ ว่าไงน้อง ขอขาหน้า เฮ้ยอันแน่ฟูลเคาน์เตอร์ เฮ้ยอุ้ยเร็วไป เฮ้ยเฮ้ยอ้าวโห ตายกูตาย เฮ้ย ใส่คุมเหล็กสู้มันดีกว่า เดี๋ยวคุมเหล็ก คุมเหล็กนั้นจะทำให้เราไม่กระเด็นนะครับแต่เราก็เสี่ยงตายเหมือนกันถ้ามันใส่กดแบบรัวท่าใส่เราอะ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่กระเด็นมันจะไม่ หลบ damage แบบต่อเนื่องให้ นี่เห็นไหมอย่างเงี้ย เอาแขนมาให้กูฮะ สวยงาม ทำไมน้อง แล้วมันจะแดงเอ้ามันจะแดงมันแดง อ๋อ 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 อ๋อแดงแล้วมันล้มเลยเหรอ โอ้ หางหางหาง อาร์คเวลหาง โอ้โหคมไปหมดแล้วอะดูดิ คมผมไปโคตรไวเลยอะ จ้า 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 มันจะไป area อื่นแล้วอ่ะมันก็ขัดดาบรอ อุ้ยสนุกเลยนะ ไลบารี ไวเวิร์น อันนี้มันคืออะไร คูคูน มิลกี้คูคูนเว็บ ผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไปเถอะ เอ้ยขับไปแล้วขับไปแล้ว เอากินยาเล็กหน่อย เรามีกินเร็วเลเวลหนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
Fierce as a
เฮ้ย จ้า จ้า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  อย่าเบรด แดนซ์ ติดช็อต เฮ้ย ขอหาง ขอหาง เฮ้ย จ้า อ้อยอ้อยก็โดน อ้อย โอ้โห รู้สึกว่าแขนมันแดงวะเมื่อกี้ แขนแดงก็โดนสิครับพี่น้อง อาร์คเวล เชื่อ มันต้องมีเฟส2ดิมันเหมือนมันคือมันเป็นตัวหน้าปกเกมมันต้องแบบเท่ มันต้องมีอะไรมากมากกว่านี้ดิ ตากายง่ายมันเป็นตัวหน้าปกเกม เอาหน้าแดงอย่างนี้จะไว้ใจได้กา ไว้ใจได้สิครับอุ้ย ดาบกูมันสุดยอดจริง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใส่ไปหน้าหมด อู้ อู้ โอ้โห damage จะไปเยี่ยวหมา เบลด กูจะเบลดแดนเลย ไม่แดงอ่ะ ไม่แดงว่ะ
This oughta put a dent in it.
เอ้ย มันบังใครอ่ะ โอ้ยโอ้โหเร็วไปหน่อย เอ้ยไม่ใช่กูจะ demon mode มันต้อง demon mode ก่อนไงมันถึงจะแบบ perfect dodge ได้ นี่อย่างนี้แบบนี้ <laughs> หิวหน่อยขอบคุณมาก เจื้อเจื้อ เจื้อเจื้อเจื้อ อุ้ยมันเท่จังวะมันเท่จังวะเชี่ยโอ้โหลำ <laughs> ดาบคู่มันอะไร อะไรอะ Investigate อ่ะต้องไปเหรอวะตามมาต่อไป ขัดดาบ ขัดดาบ อ๋อเดี๋ยวนี้ถึงว่า
When you are!
ทำไมมันขัดดาบนานชิบหายเลยเฮ้ยเฮ้ยมันแดกว่ะ มันจะมากินอิ่มอร่อยไม่ได้แล้วเว้ย Blade Dance เดี๋ยว มันดึงอะไรมากินโหมันดูดพลังงาน โอ้ โอ้ แดงแดงแบบนี้มึงก็โดนสิครับกูรู้ว่าท่าใหญ่ต้องอย่าทำแบบนี้ ใช่ไหม ฮะ อุ้ย ขี่อยู่ดีก็มาไว หวด วิ่ง full counter perfect dodge เฮ้ยเอานึกว่าจะฟิงรอบ เฮ้อ เออ เออเอ้าไวไปนิดนึง ขอก่อนขอดื่มก่อน เย้ perfect dodge จะ เอ้าไม่ทันเหรอเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้อ ทันเว้ย อะไรครับพี่ อะไรครับว่าวแล้วไงเมื่อกี้ ว่าวไปแล้วใช่ไหมล่ะจะ หน้าแดงแล้ว เอ้ย จะไว้ใจได้กา ตายไปซะ สเร็ว หางแตกเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยฮึส ฮึส จะไว้ใจได้กา รัวๆจังหวะนี้ อย่างมัน เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย กินยาก่อนเลย เน่ ทำอะไร ทำอะไรเมื่อกี้อะไรแดงวะ เฮ้ยนี่ไงอุ้ยเสียงมันเท่จริงกริ๊งกริ๊ง อุ้ยหาง ขาดยังหวดได้เหรอ กริ๊งเอาไม่ทัน <laughs> ไม่กริ๊งแล้ว กองแทน เออ มันต้อง มันออกไอ้โหมดอันนี้เองอะ โอ้ เฮ้ย จ้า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  โอ้โหเรียบร้อยติดช็อตป่ะ พระราชสิทธิ์ทำสวยงามมากเลย เดี๋ยวอาร์คเวล นี่เป็นวันตายของเจ้า ขอโทษนะต่อให้นายจะหลับมาหลายพันปี แต่ฉันต้องกำจัดนายเพื่อห่วงโซ่อาหาร เอื้อและระบบนิเวศ อัลม่าสั่งมาเฮ้ย อ้าวกูหลบอะไรนะ เป็นไง เป็นไงโอ้ยโอ้โหยังอุตส่าห์โดนอีกจังหวะลุก เออ โอ้โหเกือบโดน โอ้ยโอ้โหโดนไม่เกือบ ขอเคลียร์ดิคืออะไรวะ สดชื่น ผมลองปล่อยฮะ ฮะ เออ โอ้โห มันเอาวะมันจะเอากับเราวะ คือเก่งแท้โตเก่งแท้โอ้ย เออ ฟูรุเขาโอ้ยังอุตส่าห์โดนระเบิดอีก เฮ้ยอะไรวะอะไรมันแตกอะ เจ้าปล่อยฉันจัดการฮิวมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดาบแม่งเหลืองแล้ว เอ้าไม่ทัน ทันโอ้โห ยังไม่ค่อยรู้มุกไง ก็เลย จังหวะยังไม่ค่อยได้โอ้ย มึงแดงแบบนี้มึงก็โดนสิครับ โอ้ระ โอ้ตัวนี้ปั่นไม่มันเลยเหมือนไอ้ตัวก่อนหน้านี้ ตัวโคตรใหญ่ปั่นอย่างมัน เฮ้ย เอาไป ทำอะไรวะโอ้ย จังหวะสองชอบโดนตลอดเลย มันต้องโดนอยู่ไหน มันเหนื่อยเพราะผมพูดมากแล้วโอ้แม่งคมกูเน่าหมดแล้ว อาร์คเวล จ้า สุดยอดจริงวะ หางมันอยู่ไหนวะ โอ้ยหางแม่งยังใหญ่เลย
What you think will find?
ออกเวล การเดียนตัวนี้เป็นการเดียน ไป ลุยกันต่อ ผมมาจบเรื่องนี้กันเถอะ ไปเลยโจโกโบ ดูการแบบขัดดาบของไอ้ภาคนี้ดิ มันจะขัดแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดแบบค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มจนสุดอะ ถ้าเป็นภาคเก่าคือต่อให้มันอยู่คมไหนแบบขัดจึ๊กจึ๊กจึ๊กจบเลย3 ดอกเท่านั้น มันจะไม่มีโอกาสตีไก่หรอก มันยังใส่ขี่หลังได้นะเฮ้ย มันนี่เปิดแผล โอ้ยโอ้ย เปิดแผลหน่อย เปิดแผลหน่อยอุ้ยมันสั่นจังวะ ทำไมดิ้นยังทำไมดิ้นจัง มันเปิดยากจังวะ ได้เวลาจบเรื่องแล้ว เบลเบลดมังกรอ้าวกูเราจะมังกรฟ้าเลย Demon Blade Blade Dance วู้ เราตีมันเบาหรือมันหรือคิดไปเองวะ โอ้ย ดีดสะดุกตา โอเคมีสลิงเอาไว้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอ้เร็วไปหน่อย หางแดง หำแดงหางแดง ปั่นเข้าไป แต่มันรวนนะ damage ก็ควรเบาแต่มันเบาขนาดนี้เลยวะ โอ้ย โอ้ย จะไว้ใจได้ขาใจได้ขา โอ้โหอย่างเท่จังหวะเมื่อกี้ ฟันทีดิ้นฟันทีดิ้น มันล่วงแล้วเห็นแล้วเว้ย งัดอยู่นี่ไง อู้อู้ เอื้อเฮ้ยฮะเฮ้ยฮะเฮ้ย โอ้โหมันแดงแล้วมันแดงแล้ว เฮ้ย ยังไงพี่ยังไงพี่ ยังไงพี่ดูเชิงดูเชิงอุ้ย stamina ลดด้วยว่ะเพิ่งเห็น โอ้ ชอบโดนท่าหางทุกทีเลย ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งขอกินเนื้อก่อนเพิ่ม stamina โอ้ยกดเลือดเหลือ2แล้ววะ นึกว่าจะทำอะไรได้วะฮะ ฮะ นึกว่าจะทำอะไรได้วะ โอเคทำได้ก็ได้พี่ผมอยากเล่นโอ้ผมอยากเล่น ทำไมกูไม่อยากเล่นเลยเว้ยกูโหดเว้ยกูโหดเว้ย โอ้ย มันกดท่าใหญ่ กดท่าใหญ่ กดท่าใหญ่ก็โดนดิครับ ดู damage 1 1 1 1เอาอะไรมาแรงวะ ดาบพลังไลสิทธิ์ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อโดนแล้ว กูจะตายช่วยกูด้วย
I'm your target!
โอเครอไปให้หน่อย กงขอบคุณมาก เย้ demon ดีมด เอา หาย เอ้ย มึงก็อยู่ขอบ <laughs> มึงทำแมวเหรอ มึงทำแมวใช่ไหมสารเลว ชมรมคนรักสัตว์เว้ย แมวทำประโยชน์แต่มึงทำอะไรฮะงอชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเสือกออกเดี๋ยวมันหมดพอดี ทำอะไรวะฮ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 ะ ว้าวว้าวเสียงมันคำรามแบบ โอ้ โหไม่ทันเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวมันหมดด้วย เอ้ยเอ้ย อืส อืส Blade Dance Blue Blade Dance Blue ไม่สนเลยไปเติมเลือดด้วย วันเนี้ยมึงต้องตาย เอาตายเลย โอเคตายจริง เกือบ ไม่ทันกินเนี้ย อันนี้คือท่าแบบว่าเพรย์เหมือนท่าไหว้แบบของไทยเรา <coughs> เนี่ยมันต้องมีตัวสักอย่างที่เป็นแกนกลางเลยอาจจะกำลังฟักไข่หรืออะไรสักอย่างอยู่ ไอ้แม่เย็ดอ๋อใช่ปะไม่ใช่ <laughs> นี่นาตามึงไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนมึงจะมามองหน้าเหมือนแบบมึงเป็นหัวหน้าแบบ เอ้ยเด็กมันกำลังโต มันก็คงจะแบบโอเคครับพี่ผมทำใจได้ละ เอาวะ อนาคตน่าจะได้เป็น hunter ที่เก่งเท่แบบฉันพวก
So, I'm confused.
ฉันเริ่มงงแล้ว อะ
Why did Arkveld come here?
แล้วอาร์คเวลมันมาทำอะไรนั่นไงเห็นไหม
Obviously.
นั่นมันก็
Good question. This is where the Dragon Torch is supposed to be, right?
ใช่เป็น คำถามที่ดี
And we already know that Arkveld was drawn to powerful sources of elemental energy it could harvest.
Dragon Torch มันควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่
And this was the motherlode?
ใช่ไงมัน เอาพลังงานมา
<sighs> Maybe, despite feeding, it still had impulses as a guardian.
แล้วอันนี้คือ Mother Lode เหรอ
Either way, I guess we'll never know.
นั่นไงเห็นไหมมันต้องมีอีกเว้ย
Wyberia's energy source. In a way,
พลังงานของไวเวเลีย
it's the very heart of this land's ecosystem.
ใช่มันคือหัวใจของ เกาะดวงนี้เลย
I want to go to the Dragon Torch.
ผมอยากจะไปที่ Dragon Torch
It's the last piece of the puzzle. What Arkveld was after.
ใช่ มันเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายแล้ว
I need to know.
ที่อาร์คเวลมัน อะไรวะ
Let's look for a way forward.
ที่ไม่เกี่ยวกับอาร์คเวลแล้วมันก็อยากจะรู้มันก็อยากจะรู้ทุกอย่างอะเพื่อนแต่มึงไม่ทำอะไรไง มึงมาถือโล่ก็ได้แทงให้กู
Over here!
หรือว่าฮิวก็ได้ฮิวก็ได้โยนแบบว่าโยน ตับลูกกระสุนชาเขียวมาให้กู นั่นไง โลโก้เกมปะ อู้ยาวๆอ่ะ part นี้ เอาจริงมันก็ยาวทุก part อะ ผมไม่รู้จะตัดยังไงให้มันสั้นนะจะตัดแบบว่าช่วงล่าก็ ไม่รู้ว่ะ มันเป็นเกมล่ามอนอะผมไม่รู้จะตัดอะไรวะ
Look.
ดูนั่นสิ เชี่ยมึงอย่าบอกแล้วมันมีตัวเหมือนเซโนจิว่าเนี่ยนั่นไงเฮียจริงด้วย
That's gotta be it, right?
ต้องเป็นนั่นแน่เลย Dragon Torch เหรอ
Something's taken it over.
แต่มันเหมือนมี บางอย่าง อะไรวะ Take over
It can't be.
เป็นไปไม่ได้
A guardian?
Guardian อย่างนั้นเหรอ เอามาหมายถึงแบบเป็น Guardian แบบ Guardian ตัวจริงอย่างเงี้ยหรืออะไร เฮ้ยมันจะเป็นตัวอย่างเหี้ยอะไรวะ ขอโทษครับสาวคำหยาบ มันจะเป็นตัวอะไรวะ อ้าวสรุปคืออาร์ควิลมันก็เป็นแค่แบบเห็นไหมอาร์ควิลเป็นกีกี้อย่างนี้เลย
The Dragon Torch?
ฮะ
Taken over by...
Dragon Torch โดนเอาไปโดย
Whatever that thing possessing it was,
ไม่รู้ว่านั่นมันคืออะไรอะ
it looked ready to awaken at any moment.
แต่มันดูเหมือนมันพร้อมที่จะตื่น ตลอดเวลาเลยแล้วมันคืออะไรอะ
What is it?
อร่อย เหาะเราถามมัน
It is Soshia.
มันคือโซเชีย
Wyveria created it as their final line of defense.
ไวเวเรีย สร้างมันขึ้นมาเป็นปราการสุดท้าย
This is the very guardian that doomed the capital.
เดมันเป็น การเดียนที่ทำให้ชิบ หายไปหมดได้เลยนะ
We thought it fell dormant. But if it's been drawing energy directly from the Dragon Torch the whole time.
We can't leave it unchecked.
ก็คือเหมือน
Surely there's some way to deal with it.
มันไป จุ่มอยู่ตรงนั้นดูดพลังงานงี้ป่ะ
Without exception, a guardian possesses a substance to counteract it.
เอาง่ายก็คือ ถ้าเราทำลายทิ้งมันก็จะส่งผลต่อระบบนิเวศ บนเกาะนี้
Nata's pendant is an extremely concentrated mass
บน พื้นแผ่นดินเนี่ย เพราะว่าไอเนี่ยมันคือสิ่งที่ สร้างพลังงาน
of that countervailing power.
Or shall we wait for the worst?
เอ้า skip ไม่ได้ด้วยผมกล่าวจะ skip ที่มันแบบ เถียงๆกันนะ
Then let me study it, see how it works.
เพราะมันแค่เถียงไงบอก ถ้างั้นก็ให้ฉันเรียนสิวะเรียนรู้เกี่ยวกับมันแล้วก็
Then do what you want. Easy.
ดูว่ามันทำงานยัง
Easy's the word to just throw around.
ไง
This will destroy their natural order.
โคตรง่าย มันก็พูดได้สิ
Their society will be
วะ ที่มึงจะทำส่งๆฮะ
completely uprooted.
But at least they won't be dead.
ถ้ามึงทำชิบ หายแม่งก็พังหมดเลยนะเว้ย แต่อย่างน้อย มันก็จะไม่ตายนะ
May be true, but the comparison's not that simple.
นั่นมันก็อาจจะ ถูก แต่ก็เปรียบเทียบกันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
Seriously,
เว้ย
what right do we even have?
เอาจริงวะ
We can't just march in as outsiders and decide.
เรามี หาอะไรบ้างวะเนี่ย เราเป็นแค่คนนอกครับเพิ่งมาไม่รู้หาอะไรเลย
Right.
ใช่แต่เราไม่มี
But we're running out of time.
เวลาแล้ว
The lives involved take priority. It'll be my sword to fall on, and I will.
ทุกชีวิตต้องมีการจัดสรร ไม่รู้อะ
Take the pendant.
I'll do it.
ฉันโอ้ยฉันจะเอาสร้อยไปผมทำเองครับ
I'll stop the Dragon Torch.
ผมจะหยุด Dragon Torch
It's what my father would have wanted.
นั่นคือสิ่งที่พ่อผมต้องการครับ
This is my role.
รายละเอียด personality ของไอ้เอามาทำดีจัง
I admire your resolve. Are you sure?
นายแน่ใจนะ
Olivia,
ไอ้หนุ่มโอลิเวีย
let us take it from here.
ให้พวกเรา รับช่วงต่อ ผมอาจจะไม่ได้นั่นแหละอย่างที่บอกทุกว่าไม่ได้แปลทุกอย่างเป๊ะ 100% นะแต่สรุป ให้ฟัง
We'll go with him.
อาจจะถูกอาจจะผิดบ้าง
You're okay with that?
ฉันไปด้วยโอเคไหม
Call on me if I'm needed.
โทรเรียกฉันแล้วกัน
I'll be ready.
ถ้าต้องการ ฉันจะเตรียมพร้อมเอาไว้ ไม่เป็นไรผมคนเดียวก็ไหว โทรคุณมาเดี๋ยวมันจะขึ้นตีนานเหนื่อย
Tashin,
ทาชิน
wait here for me.
My boy.
รออยู่นี่นะครับ
I'll be okay.
ไอ้หนูของฉันไอ้หนูเอ้ย
I'm a keeper too.
ผมโอเค ผมก็เป็น keeper เหมือนกันนะ เด็กมันโตแล้วนี่เอามาเนี่ยรูปปก นี่ นั่งอยู่แบบข้างหน้าธูปแล้วอย่างกับธูปเป็นแบบออร่าพลังอะ เวนหน้าตาตูแล้ว โอเคนะผมตัด part นี้ก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่า part ต่อไปผมจะเอามาใส่รวมกันหรือว่าทำแยกนะผมโอเคนะตัด part ก่อน